ดอกใหญ่ๆอวบๆครับผม โอ้โห นี่ครับนี่ครับ ดูครับโอ้โห นี่ ดูดอกนี้ครับโอ้โห ดอกใหญ่เลยครับผม โอ้โห ดูครับโอ้โห โอ้โหดูครับ โอ้โห นี่ครับยังไม่มีดอกเลยนะครับมีแต่ไข่นะครับ ครับผมก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ออกมาเก็บเห็ดนะครับนี่ครับ ตอนนี้เดินมาเจอเห็ดผึ้งแดงนะครับดูครับ โอ้โหดอกใหญ่ๆสวยๆเลยครับผม ดูครับโอ้โห นี่ผมเก็บไปมั่งแล้วนะครับเอ่อ เป็นไข่เห็ดระโงกนะครับผม ได้ประมาณ สามสี่ ไข่นะครับ ก็เพิ่งออกนะครับผม ดูครับโอ้โห เห็ดชนิดนี้อร่อยมากนะครับผม ดูครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้จะ ได้ขนาดไหนนะครับ นู่นฮะอีกดอกนึงครับผม นู่นอีกดอกนึงครับ โอ้อันนั้นดอกใหญ่มากครับผม โอ้โห ดอกใหญ่ๆอวบๆครับผม โอ้โห นู่นนี่ครับผม นี่ครับนี่ครับ ดูครับโอ้โห นี่ เก็บครับเก็บ ดูครับ นี่ครับดูดอกนี้ครับโอ้โหนี่ดอกใหญ่เลยครับผม ดูครับ โอ้โห นี่ครับ สวยครับสวย เป็นเห็ดผึ้งแดงนะครับ ออกทุกปีนะครับตรงนี้ ต้องคุยเบาๆครับ เพราะว่า มีคนหาเยอะนะครับผม ถ้าเกิดเขาได้ยินเสียงผมว่า เจอเห็ดโอ้โห รับรองได้นะครับ โดนแย่งครับผม ดูครับ โอ้โห สีแดงสวยมาก เจอไข่เห็ดระโงกครับผม นี่ครับ ดูครับผม อันนี้ไข่เห็ดระโงกขาวนะครับ มันจะยังไม่เยอะนะครับเพราะว่า เพิ่งจะออกนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเยอะนะครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ พรุ่งนี้น่าจะออกเยอะนะครับ ตรงไหนที่ เก็บไป เห็น ดอกสองดอกพรุ่งนี้น่าจะเยอะนะครับผมต้องกลับมาดูที่เก่านะครับ นะครับดอกหนึ่งครับผม ดูครับ สามเลยครับผม ดูครับโอ้โห โอ้โหดูครับ สวยครับสวย พอยังไม่พ้นนะครับต้องเขี่ยดูนะครับผม ต้องเขี่ยดูนะครับ โอ้โห นี่ครับยังไม่มีดอกเลยนะครับมีแต่ไข่นะครับผม ดูครับ สงสัยเย็นนี้นะครับ ผมต้องชาร์จแบตไปแล้วนะครับเดี๋ยวมา ส่องเห็ดกันนะครับผม ไปครับ ครับผม นี่ครับนี่ของแม่บ้านนะครับผม กระจอกครับไม่ได้เห็ดผึ้งเหมือนผมครับผม กระจอกมากนะครับดูของผมครับ โอ้โห นี่ครับเห็ดผึ้งแดงเห็ดผึ้งแดงใหญ่นะครับ ก็พอได้แกงครับ ยังไม่ขายนะครับวันนี้ขอแกงก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะไป ป่าอื่นนะครับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับผมคนเยอะด้วยนะครับผม ใส่บ่อทั้งพุ่น แต่มาคือกันนะว่าแต่ได้แกง
มาบางแก่งอันเด้
งามเนาะเว้ยเนาะไอ้นี่ยังนั่นไอ้ลูกเต้ามัน
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้แกง
เห็ดผึ้งแดงเก็บมาแต่ไสหำ
อยู่เรานี่ล่ะ
บ่
ก็ไปเรื่อยๆเห็นก็เก็บเอา
โอ้ดีเลยเนาะ โอ้มันเห็นจังแปลนดีเนาะ
นี่ครับโอ้โห
ลูกได้กันเลย แต่จะสิลูกมัน
ก็โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ไปครับผม ครับผมก็ ไม่ได้เพิ่มนะครับผมพอดี ไปมีคนเยอะนะครับเลยไม่เก็บครับ ก็ได้มาแค่นี้ครับผม พอได้แกงนะครับผม ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ